แซ่บบ่กระดอกกระเดีย พูดน่ะเป็นจะแซ่บบ่กระดอกกระเดียเจ้าอย่าเฝ้าเจ้า
ปืนพอดีแล้วกว่าผมข้าสิลง
โอ้ยมาอันนี้ก็มีติ
มันมีต้นเดียวมันก็เป็น
ว้า
พอดีโมมันอยากกันกระสุกนะป่ะ
ว เออ
ที่บางวันหวาน
ฮะ
หวานหวาน
มายังครับอ๋อ
เอามาแล้วบ่ซ้ำ
อันมะยงชิด
มะยมชิดอ๋อ
มะยงชิดพันธุเก้า
<laughs>
ซิมบัง
มันต้นเดียวบ่
ครับ
เออต้นเดียวอ่ะสองต้นหนึ่งก็เริ่มเป็น
ขอบคุณครับ โอ้เป็นตาแสบแท้
ก็เป็นแบบนี้มูนะมันอยาก
เออเออ
หวานมาก
เออมันใส่ใช่
อันนี้หวานมากนะครับมะยมชิดเนาะเขาก็ปลูกเหมือนกันครับ
ใหญ่อยู่เด้
ใหญ่อยู่ต้นนี่ มันได้ล่างเหรอเจ้าบ่
ล่างโดนๆจังล่างให้เพิ่นก็สั่ง
อืม
อืม อืมคนหน่อย
อุ้ยกบ อันนี้เป็นบ่อกบนะครับ อุ้ย <laughs> ยังเยอะเลยอ่ะ แต่มันโตบ่ใหญ่เนาะครับ
เออ
อืม
แม่น เห็นบ่น้ำมันแห้งสิได้เติมน้ำอยู่มื้อนี้ข้าแต่ยาก
นี่
เอาในใส่ตาไว้ก่อน
เวียก อยู่ต้นนี้นอนนึงอยู่พูนอยู่พุ่นอยู่อันกอพุ่นนอนนึงเลยป่ะ
อันนี้ถือว่าเฮ็ดเป็นแบบสวนเกษตรผสมเลยแมันบ่ครับ
แม่น
เออมีสุอย่าง
โอ้ป้าดิโท
ต้นบักน่องบักนาวบักหยังไปทางผลเหรอ
มีทุกอย่างเลยเนาะ อันนี้หน่อไม้หยังครับ
ต้องมาซับเอาเอง
อันนี้หน่อไม้อันไหนก็ครับ
ไม้ไผ่กิมซุง
โอ้
ไม้ไผ่กิมซุง
กิมซุ่ง
เออกิมซุง
มันคล้ายๆกับสังไพ่บ่
บ่
อ๋อ
บ่แกงแซ่บมกกะแซ่บ
ซุปกระแซ่บเออ
เอาอันที่นอเขาเอิ้นมันนอโจทย์บ่นี่คือนอหยัง
บ่เลยนอกแขนงมันเนาะ
เอาบ่ นอขะแนงมัน
เออ
เอาไปอันนี้ได้บ่ครับ เอาไปทุบๆได้บ่หรือว่าจั่งใด
แม่นเขาเจ้าก็เอาไปทุบแกง
ไหนผมก็บ่เห็นมันนอมันอยู่ไส
เอา
โอ้นี่เด้โอ้โอ้
เนาะ
อันนี้ซับอยู่บ่ครับ นี่ไหม น้อยๆนี่ไหม เห็นอยู่บ่
จับสับสับรถ
โอ้ว่าติ
เออ
โอ้นี่นอบักใหญ่เลย
เออเออ
ข้างๆกันซับเลยซับเลยซับจังไดปกติซับจังไดก็ซับจังซั่นล่ะ
พี่เอาใส่กระตา กระตาจับแล้วใส่กระตาเออ
ต้องซับเลิกบ่นี่ครับ
บ่จ้ะ
บ่แล้ว
จะเอาเพราะอันดีกันนะแม่ปะ เออ
โอ้
แนงมันออกจ้ะ
โอ้ยกระแหนง
มันใส่เวลาโดนปานใดส่วนมันสิใหญ่ส่ำนี่ครับ
ประมาณ
เดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่งเนาะแม่ปะ
เดือนหนึ่ง
หดน้ำ
อันใด
โอ้
อันหน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้ซัวมันสิใหญ่ซ้ำนี่บ่
เออ
เออ
โอ้ยก็อาทิตย์เดียว
เดือนสองเดือนบ่
อาทิตย์เดียวแม่นอยู่
เอาบ่
อาทิตย์เดียว
มันขึ้นกับอาทิตย์หนึ่งนั่นละแต่
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งใหญ่ซ้ำนี่
ว่าอันถ้าช่วงเวลามันสิขึ้นนะมันก็ดนอยู่เนาะแม่ปะเนาะ
เออ
อ๋อครับ เอาซับเลย
ก็ประมาณนี้แหละ ทางงัดมา
ทางงัด
ทาง
งัดทางงัด <laughs> นี่
งัด ได้แล้ว
นี่ครับผม
สวยๆสดๆ
เออ
เอาไปแกงที่แซ่บ สดๆเจ้าของได้กิน
สดๆจากกอ
ก็
จักเทื่อแล้วบ่นี่ก็กินเรื่อยๆอยู่ครับ
ยังว่าก็ขึ้นไหม
บ่ เดี๋ยวมันขึ้นใหม่เนาะ
เพราะว่ารอบ
เออมันเฮาก็ขึ้น
เมษานี่มันขึ้นไหมเนาะแม่ปานบ่มี
เออเออเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
แต่ปกติหน้าหน่อไม้อีหลีนี่หน้าใดครับนั้นฝนอยู่บ่
หน้าฝน หน้าฝนแม่น
โอ้ยอันขะแนง
หน้าฝน
ถ้ายามนี่ก็คือรดน้ำเอา
มันน้อยๆนั่น นั่นน่ะ เอาไปทุบใส่กัน
ใส่ปุ๋ย
ฮะรดน้ำพร้อมพุ่นบัดนี้
นี่แหม
แม่น
อันที่มึง
ปาติโธ
คุณแม่ป้านอนนี่
นั่นเด้โจทย์เอ้ย
อันนั้นเอาออกอยู่บ่ปกติบ่ให้มันใหญ่บ่
บู๊ยเสียง
เออบ่ให้มันใหญ่
โอ้
แม่นแม่น
อืม
เอออันนี้ นี่ก็
อืม อืม
ครบแกงได้
เออขะแนงก็เอาไปทุบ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 
อืม
อืม เอาไปทุบแล้วแกง
ฮักเอาไว้ปะอันนี้
ครับ
อือฮะ
เอาใส่มันบอก
ใช่
คอยบอกเจ้านะ
ฮักแล้วเด้อันนี้ใหญ่
เออโอเค
อันนี้ใหญ่เติบเด้
แม่นแม่นปะ
เออ เออคันได้ทางลงของอู้ยผุดอันนึง
แม่น
ขะแนงมันแหมแหนงมันแหม
นี่
แหนงน้อยมันแหม
เห็นบ่
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยบักงามนึง
เออ โอ้แหนงมันเกิดน้ำอันน้ำนอมันนี่หลายเนาะลุงเนาะ
แม่นแม่นแม่ปะคอยแจงสองสามรอบแล้วแต่ว่าเป็นแขนงมัน
บ่ เออขะแหนงมันนี่มันก็แกงได้คือเก่าอืม
บ่แม่นมีหนอเป็นอันเอาไปทุบๆเฮาบ่ต้องฝานทุบๆเป็นทอนเป็นทอนนะแม่ปะ
แมน ปอกละทุบๆเลย
อืม
แม่นแกงแซ่บ
แกงแซ่บตัวทุบนั่น
เอาใส่อันเห็ดขอนขาว
เออ
อืม
แม่น
เนาะ
อืม
แกงใส่ไข่มดแดงบัดว่าสุดยอด
แกงใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดขอนขาวนะ
สุดยอดตัวน่ะ
มันได้จักปีแล้วครับนี่ปลูกนี่
อันเดียวแม่ป้าแขนงหนึงนะ
หลายปีแล้วบ่
ยังไงนะเห็นบ่
ฮะ โบ
ใส่
ย
เออ
ใส่อยู่ใส่ดอก
นั่นหน่อย
บ่เห็นครับ
อุ้ย
นะ
อ๋อ <laughs> มันเป็นนอแล้วตอนนั้น
เออ
โอ้แขนงมันเอาอยู่ซั่นติ
แขนงมันเอาอะไรให้แกงแซ่บ
ว่าติ
หักลงเลยเห็นบ่
หักเลยแม่ป้า
เออ
โอ้ยเสียงหัก
โอ้ย
<laughs>
บ่เอาอัน นี่มาพี่เนาะ
อืม
พี่
เอามา
ปาติโธ
อันบ่เริ่ม
เอาไปก็ต้องตัดออกคือเก่าแหละมันแข็ง
แม่
เออ
โอเค เอาสับโอเคลูก
เออ เว้ยคือจับหลาย
ทำไร
<laughs>
ตัวนี้มันอันเหี่ยว
วะ
อันตัวนี้ก็สิทุบบ่ได้บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่มีทอด นี่มีกลางๆมันนี่น้อย
เสียดายว่าติ
นี่แหล้ว ผักขาต้นผักขาก็ได้แกงใส่หน่อไม้นี่เดี๋ยวนี้
เออแกงใส่หน่อไม้
ครับ
เบิ่งบ่ปกติแล้วเบิ่งบ่
เบิ่ง
บ่
โอ้มันคือแข็ง
สิซ่อนหึ
มันแข็ง
เก็บจังซี่โลดก็ได้ นี่เด็ดเอาแฮ
โอ้
มันก็แข็งล่ะเนาะ
มันแข็งแสดงว่าแข็งนี่มันกินบ่ได้แล้วเนี่ย
ก็กินบ่ได้ล่ะอันแข็ง
เขาก็ไปเอายอดอ่อนมันเอา
อืม
นี่เด้เฮาก็เอาจังซี่
ลิอรรถ
มันสิบ่ตายป่ะครับ
บ่แดงกระโปรงใหม่เนาะป่า
<laughs>
เดี๋ยวมันโป่งไหม
ไปตัดให้มันโปร่งเลย
อ๋อนี่มันมีอันนี้อยู่
เออเฮ็ดให้มันโป่งได้นี่น่ะ
เออแม่น
มันมีอันนี้อยู่
ที่จริงมันสีสูง แต่ว่าเราต้องตัดแต่งกิ่งให้มันอัน
เออ อืม
ให้มันแตกแขนงใหม่นะแตกยอด
อืม
อ่ะพอแล้ว นี่ครับ โอ้ยฮ้อน ผมเหงื่อแตกแล้ว
บักม่วงมัน
18,000นะจ้ะทั้งรวมทั้งชุดมันเลย
บ่
แม่น
ร่วมสูตรหมดนี่ติเป็นตาดีแท้เทิงเจาะแม่นบ่
แม่น ซ้ำเมิดมัน เจาะนี่20,000ต่างหากเจาะบาดาลต่างหากได้ไหมปะ
โอ้ยคือดี
อันนี้ข่อยอันแยกน้ำไปดอกแต่ว่ามันดันออก น้ำบาดาล ใส่น้ำบาดาล
เรื่องป่าป่ะครับ
แม่นปลานิ่นปลาไหล
อ๋อ
ตะเพียน
เลิกบ่เนี่ย
บ่ ตะกี้มัน4 เมตรแล้วมันตันเหลือแค่อัน
ปลา 4 เมตรก็เลิกอยู่เด้
เมตร นะบ่ตอนนี้เหลือแค่เมตรครึ่ง
อ๋อ
อันนี้
โอ้ยพุ่นน่ะปลาพุ่นน่ะ
มันพังลง
สวดๆอยู่
อันนี้ก็
อยู่ในอันนั้นอันกระซังนั่นอิหยังครับปลาหยัง
หมอไทย
อ๋อปลาหมอ คล้ายๆกับอันที่เลี้ยงอยู่หั่นอยู่บ่
อันเขียวๆนี่คือแหนแดงไว้ให้ปลากิน
ครับโอ้ยพุ่นน่ะปลา
แหนแดง
ติดดงๆเลย อุ้ยอันนั้นบัดมอนเบอรี่ปลาติโต อันนี้ลูกปลาคออยู่บ่ครับ
แม่นแม่น
ปลาลูกคอกบ่
ลูกปลาดุกคอกเนาะ
ปลาติโต
เงียบๆอยู่หันเห็นบ่
เห็น ใส่ระบบเบิดส่วนนี่เลยเนาะ
จ้ะ
ครับ
ต่อมันไป
ก็คือบ่ได้ใส่น้ำประปาเลยแม่นบ่
จ้ะแม่น
ว้าว ปาด
ป่าเขามาอยู่บ้านประมาณเกือบ7
ไม่อยู่นี่
ปี
โอ้7 ปีเฮ็ดทุกอย่างเลย
7 ปีแล้วล่ะ
ปี8 ปีจังได้ผลผลิต
7 ปี 7ปีกว่าแล้วเนาะ
ครับ
นี่บักนาว
เออ
อืม
อีก
มะม่วงอาทู มันสิกลมๆเนาะ
เออเป็นกลมๆให้หมอเขาก็เป็นปีนี้
โอ
มันปลูกที่กายนี่ได้ไหมป้า
้
มะพร้าวน้ำหอมบ่ครับคือหน่วยใหญ่แท้
แม่นแม่นพาน้ำหอม
อันนี้มะม่วงแรดโอ้มีคุพันอร่อยบักม่วงก็ได้ สุดยอดเลย ดกคัก เฮ้ยบักม่วงอย่างโอ้หรืออะไรเนี่ยอ๋อนี่บ่มะยมชิดบ่ครับ
เออมายมเดี๋ยวไปทายเอาต้น
อ๋ออ๋อมีหลายต้นอยู่
แม่นต้นนี้มันเป็นต้นนี้เป็นหน่วยบ่ดกนี่
นี่ มันบ่ค่อยดกหน่อยเนาะ
3-4 หน่วยต้นนี้แต่ถ้าก็เป็นปีแรก
อ๋อนี่ปีแรกนะครับ
ห้างมดแดงเนาะอันก็เปิดบักม่วงนั่นแหละเออ เออ นี่ก็ใส่คนนี่แหละ
เออ นั่นเห็นบ่
มันโอ้มันคือบักลำไยนี่อันนึงเนาะ
อืม
แต่ว่าอ๋อมันก็ติดอยู่ได้ล่ะ
พูนเทิงๆพุ่นบักดก
จักปีนี่ปลูกตั้งแต่7 ปีนี่บ่ครับหรือว่าจังได
แม่น
ปาดโอ้บักดกหนึ่งเทิงเนาะ
เทิงๆบักดกนึงน่ะ
แม่น
เดี๋ยวมันก็เป็นพวงลงมาคือเก่ามันเวลามันเป็นหน่วยสุกนั่น
เพื่อ มันสุกเพื่อมันเป็นหน่วยสุกอันนี้มันหาก็ขึ้นลูก
มันก็เป็นพวงกองลงมาคือเก่า
อันนี้หันกาปีนี้
ใบมันคือบักลำไยบัดหนึ่งเนาะว่าเพิ่นว่า
หดซุปีแม่นบ่
อ๋อนี่มัลเบอรี่ สิ้นเนี่ย <laughs> อ๋อถึงยาวๆนอนยาวๆน่ะ
เออหน่วยยาวๆแล้วก็เป็นพวงๆนั่น
ตำแซ่บเลย
โอ้มันเป็นพวงๆ
แซ่บกรอบคือหยังแม่น
โอ้ อย่าว่าหญ้าเด้อนี่เด้อ
เออหญ้าเนเปีย
อ๋อเลี้ยงงัวพร้อมแม่นบ่ครับนี่
เนเปียเออเนเปียให้งัว
เลี้ยงงัวนำอืม
เนเปีย โอ้มดแดง
หือ
ไข่มดแดง
เออไข่มดแดงไข่แท้ล่ะนั่นกองปานนี่ลุงบ่มันเป็นแม่เป้งล่ะบ่ ก็เป็น
กระท้อน
แม่นกระท้อน
อันนี้คือบักม่วง โอ้ม่วงต้นน้อยเป็นดกหลายแท้
อาทูเออมาถ่ายเอาเลย
มะม่วงอาทู
คนนอกมันมากินเนี่ยนี่ คันและมีหลายๆเขาเอาส่งออกสุกอย่างเดียวเขามากินสุกอย่างเดียวถ้ากินดิบมันขิวคือตัว
คิว
แต่ว่าคนต่างประเทศมากินเนื้อ
อันนี้ก็แม่นไปเบิดบ่ครับนี่
เออ
ปาด
แต่ว่าไฟไหม้เด้ปีกว่ามันเป็นจัง
ไฟไหม้แต่ว่า
เอาคือสิได้ให้เป็น อิหยังคือไฟคือสิได้มาใหม่ เอา
แดงไข่ล่ะล่ะกูว่า
เป็นตะไคร้ดอก
มันสิ
นอกจากพี่รุ่งจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีเปลี่ยนผืนดินว่างเปล่าบริเวณนี้ให้เป็นทรัพย์สินที่ทั้งกินได้ขายได้และให้ประโยชน์ต่อโลกใบนี้ของเราแล้วพี่รุ่งยังแสดงให้ผมเห็นว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของคนเราไม่เคยสูญเปล่า เหนือสิ่งอื่นใดการทำอะไรด้วยใจรักจริงๆคุณจะเหนื่อยจะใช้พลังงานใช้เวลามากขนาดไหนก็ตามถ้านั่นคือความสุขจริงๆแล้วก็คุณไม่ได้เหนื่อยเปล่าอย่างที่ภาพกำลังฟ้องครับ
โอ้ยบักแดงจังไดจังดกคักให้เบิ่งคักๆ
ทั้ง ค่ะ ทั้งนี่มันสุกแล้วแต่ว่า
โอ้สุกหลายอยู่ตัวนี้น่ะ อันอีหนูเห็นอยู่ในบ้านบ่
อันนี้อยู่ในบ้านนะจ๊ะ
เอากระตาไปตั้งไว้
อะโวคาโดอ๋อ
จะได้ปีนึง
ยามใดมันจังสิเป็นหมากเนาะครับ
เขามาประมาณ3 ปี
บ่
ถ้าเบิ่งบนบ้านเขามันสิสุกบ่
โอ้ มะรุมก็มีโอ้มีครูผักอร่อยเว้ย บดอยากเอิดกิน บักเบน มันสิเป็นจังไดครับ
ตะครบ
ถ้าเกิดหมากมันสุกนี่มันจะหวานบ่ครับ
แม่นหวานอมเปรี้ยว
เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะ ลูกหนึ่ง อันนี้น่าจะ
ถ้ามันสุกก็หวานอยู่ ถ้าสุกว่าคักก็สิหวานอมเปรี้ยว
นี่นะครับ นี่ทุกคน เดี๋ยวชิมดู ตะขบบ่เพื่อนบักเบนเนาะครับในภาษาอีสานเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นบักเบนภาษากลางเอิ้นตะคบ
ไม่น่นำ
แม่น
มันก็หวานหน่อยด้วยครับ
เออหวานอยู่ จะแซ่บอยู่เด้อละหน่อย
ครับแซ่บอยู่เนาะ
กินนะ
เนื้อมันแน่นๆนะครับนี่ หวาน อร่อย ใกล้ๆกันนี้นะครับก็จะเป็นมะยมชิดอู้ดกอยู่ได้นี่ครับ แต่ต้นมะม่วงมันหงำมันบ่นี่นะ
แม่น ตัดออกอยู่
<laughs>
ตะกี้แต่ต้นมันน้อยๆเนาะก็เสียดาย
ครับ
ต้นน้อยๆว่าบ่มีหยังก็ปลูกซุ้มๆใส่กันไว้
อ๋อว่า
เพื่อใหญ่ขึ้นมามันเบียดกัน
บ่ได้คิดว่าตอนมันใหญ่มันบ่
เออเบียดกันเลยนี่
<laughs> อันนี้
นั่นกระดกอันนี้กระดกมีแต่แนวเสียดายว่ะเนาะ
<laughs> นี่เดี๋ยวครับเอาโอ้ต้นมะพร้าวก็อยู่ใกล้กันอีก เดี๋ยวเรามาหาลูกสุกๆนี่ลูกนี่ นี่โอ้ย โอ้ยมันแดง นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันดูเนาะ
อ๋อ ผู้เขาอัน
กรอบ หวานทุกคน ผมนึกว่ามันจะเปรี้ยวมันหวานมาก
ปากหมู ทางไกล
ซื้อลอตเตอรี่ก็77ก็ออก67ออก
ผักนี่ก็ปลูกเรื่อยๆแม่นบ่ครับหรือว่ามันลงเองมัน
แม่น
ลางอันก็ลงเองจังซี่บ่ หมายถึงว่ามันปลูกเอาเองเอ้ยมันอันนี้คือว่าเราก็ปลูกนั่นล่ะ
ปลูกเอาล่ะ
อ๋อ
ปลูก
ว่าแต่
มันบ่มีเวลาเฮ็ดแล้วผู้เดียวแต่ว่ามันหก
เฮ็ดผู้เดียวบ่เลยบ่นี่เฮ็ดจั่งใดครับ
เราไม่ป่า
ผู้เดียวนี่แหละ
ป๊าดคือดูแท้
แล่นนำอันนี้ เทิงงัวแหน่เทิงอันนี้แหน่
ทั้งยางทั้งอีหยังอีกหน่อยบ่ได้มีซ้ำนี่
หวี
อันพุทราอีไก่
หวาน มันบ่หวานหวาน
แม่นอยู่
ครับ
นั่นเด้ฟ้องอันนั้นหน่อยอยู่เห็นบ่
ได้ไปตลาดนำบ่เนี่ยแบบ
บ่บ่
ได้ขอบ่ได้ลงบ่ได้ขายตลาดบ่ครับ
บ่มีแต่ขายขายบ้านเฮากับกินเนาะแม่ป้า
เอาบ่โอ้
ส่วนมากก็ปลูกกินแล้วกับบ้านเฮา
ขายในหมู่บ้านนี่ว่าติครับมีคันมีเหลือว่าติ
แม่น
ปูขนาดอันนั้นน่ะต้นดกคักขนาดต้นน้อยๆเหี่ยว <laughs> ดกคุอย่างเลยเอาก่อนจะมาเฮ็ดนี่มีความรู้เรื่องเกษตรมาก่อนแล้วบ่ครับ
มันก็
เฮาได้ไปเฮ็ดงานสวนมาบ่
เออแม่นๆเฮ็ดสวนแหน่มันก็
อ๋อ
เกษตรได้ปริญญาตรีเกษตร
เรียนจบประมงนะมาเฮ็ดสวน
อ๋อ อ๋อบ่ <laughs> เรียนจบประมงแต่มันก็อยู่ในวิ
มันก็อยู่นั่นล่ะมันก็อยู่นำกันอยู่เออ
มันก็อยู่ในเกษตรนี่แหละเนาะ อืมครับ
มันเกษตร
นี่ยายพรแล้วเอาไปขายหน่วยต่ำๆในตลาด
แม่นอยู่ เขาเจ้าขายถุงละ20 บาท20 บาทนะเขาเจ้าขาย
อืม อืม
ถุงอยู่ได้นี่
ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเป็นพิเศษบ่ครับหรือว่าแบบธรรมชาติอินทรีย์เลยบ่
บ่ วางไว้นี่แหละแม่นวางไว้ที่นี่
ปุ๋ย
อยากให้มันดอกใหญ่ๆเขาเจ้าว่าใส่อันนั้นใส่ขี้ควายลงไปขี้ควายขี้งัวก็ได้เป็นปุ๋ยมันนั่นนะ
หวาน
อืม
อ๋อเชอรี่พันธุ์ใด
นี่
เจ้าลีนี่แหละบ้านเฮานี่แหละ